วันนี้จะมาฝากข้อคิดให้กับชาวคริสเตียนนะคะ คริสเตียนทุกคนเนี่ยจะต้องระมัดระวังการกระทำของเรา อย่าได้ละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า คริสตจักรของพระเจ้าที่แท้จริง จะต้องเป็นผู้ที่รักษาวันสะบาโตคือวันเสาร์เป็นหมายสำคัญ แต่ซาตานจะเอาการอัศจรรย์แห่งความเท็จนั้นเป็นหมายสำคัญของมัน และไปนมัสการในวันอาทิตย์ คนที่ละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า เขาก็ไม่มีพระเจ้าอยู่ในคนคนนั้นเลย พระบัญญัติ10ประการของพระเจ้า คือกฎหมายของสวรรค์ พระเจ้าให้เรายึดถือและปฏิบัติตามเพื่อเตรียมเราขึ้นสู่สวรรค์ เพราะในสวรรค์ได้ถือพระบัญญัติเป็นกฎระเบียบวินัยตายตัวของสวรรค์ เพราะว่าผู้ใดรักษาพระบัญญัติได้ทั้งหมด แต่ผิดอยู่ข้อเดียว ผู้นั้นก็เป็นผู้ผิดธรรมบัญญัติทั้งหมด พระธรรมยากอบบทที่2ข้อ10 ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า แม้ผู้ใดจะว่าตนมีความเชื่อ แต่ไม่ประพฤติตาม จะได้ประโยชน์อะไร ความเชื่อของเขาจะช่วยเขาให้รอดได้หรือ พระธรรมยากอบบทที่2ข้อ14 ความเชื่อก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่ประพฤติตามก็ไร้ผล ในพระธรรมยากอบบทที่2ข้อ17 เอาไปคิดดูนะคะว่าการที่เรามาเป็นชาวคริสเตียนนะถ้าเราละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า แล้ววาระสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราก็คือตกสู่ความพินาศแน่นอนค่ะ